น้อยผู้ที่ชอบแปรงฟันเป็นชีวิตจิตใจ ในทุกๆวันเขาจะแปรงฟันทุกครั้งหลังมื้ออาหาร แต่ภายในใจของเขาลึกๆแล้วก็แอบคิดว่าขยะจากหลอดยาสีฟันที่เขาใช้จะถูกกำจัดไปอย่างไร จนกระทั่งแฟนของเขาได้รับโปรเจกต์จากอาจารย์
อ่านิสิตวันนี้อาจารย์มีโปรเจกต์ให้ทำนะครับ เกี่ยวกับ Zero Waste ให้นิสิตนำหัวข้อที่ได้รับจากอาจารย์ในศึกษามาในกลุ่มนะครับ แล้วก็มานำเสนออาจารย์ วันนี้เลิกคลาสได้ครับ
เฮ้ย จากมือถือที่รับจากอาจารย์เราทำอะไรกันดีวะ
งั้นเราลองหาข่าวดูกันก่อนดีไหม
อืมใช่ลองเปิดทีวีหาข่าวดู
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอ็น ยู News ในปัจจุบันปัญหาภาวะโลกร้อนเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อโลกเราเป็นอย่างมากค่ะ เนื่องจากมนุษย์เราได้สร้างขยะขึ้นมามากมายหลากหลายชนิด และนอกจากนี้ขยะยังสามารถฆ่าชีวิตสัตว์ไปในอีกหลายชีวิตได้อีกด้วยค่ะ ดังนั้นจึงอยากรณรงค์ให้ทุกคนหันมาช่วยกันหาแนวทางลดปัญหาขยะเหล่านี้กันค่ะ วันนี้ เอ็น ยู News ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออใช่ เมื่อเช้าแฟนเราแปรงฟันแล้วยาสีฟันหมดหลอด แล้วแฟนเราทิ้งหลอดยาสีฟันลงขยะ เราคิดว่าหนึ่งหลอดใช้ได้ประมาณหนึ่งเดือน เท่ากับปีหนึ่งเราใช้สองหลอดต่อหนึ่งคน แล้วโลกเรามีแปดพันล้านคนจะต้องใช้ขยะจากหลอดยาสีฟันเท่าไหร่
งั้นเรามาทำยาสีฟันแบบเม็ดดีไหม เพราะว่าน่าจะบรรจุใส่ซองกระดาษได้ และน่าจะไม่มี อ่าผลิตภัณฑ์ติดอยู่ในหลอดยาสีฟันด้วย
ใช่ เราว่าน่าสนใจเหมือนกัน
ไปทำกันเลย
ถ้ามองถึงกิจกรรมที่ทำอยู่ในห้องน้ำแล้ว หนึ่งในนั้นก็คือการแปรงฟัน เราจะเห็นน้อยมากว่ามันมีผลกระทบอะไรบ้างต่อโลกของเรา ส่วนใหญ่คนจะมองว่ามีปัญหาเปิดน้ำทิ้งไว้ ก็มีน้ำที่เสียไป ถ้าเรามองที่วัฏจักรการได้มาของยาสีฟันที่ไม่ได้มาแค่ตัวยาสีฟันแล้ว แต่ยังมีหลอดและฝาที่ทำจากพลาสติกด้วย เราจึงได้คิดหาแนวทางว่าจะสามารถลดผลกระทบส่วนไหนได้บ้าง เราเลือกแค่ส่วนผสมที่จำเป็นจริงๆสำหรับการดูแลปากและฟัน จึงได้เอาสิ่งที่ไม่จำเป็นอย่างเช่น สี สารคงรูป และน้ำออกไป เพราะในยาสีฟันมีน้ำอยู่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ผลิตภัณฑ์สามารถผลิตง่ายขึ้น ใช้กระบวนการน้อยลง ใช้พลังงานลดลง เพราะฉะนั้นก็จะทำให้ผลกระทบลดลงไปกระบวนการละนิดละหน่อย แต่โดยรวมก็เหมือนเราลดตั้งแต่ต้นจนถึงปลายทางเลย นอกจากนี้ตัวแพ็กเกจก็ยังสามารถใช้เป็นกระดาษได้ หากกลัวเกิดความชื้น ผู้ใช้สามารถนำไปบรรจุใส่ขวดแก้วที่หลายๆบ้านมีอยู่แล้วได้ด้วย หลังจากที่มียาสีฟันแบบอัดเม็ด น้อยก็มีความสุขกับการแปรงฟัน โดยไม่ต้องกังวลถึงขยะที่เกิดจากยาสีฟันที่ตนเองใช้อีกต่อไป